สวัสดีครับ ตอนนี้เราเจอปูแล้วครับ ครับฟังเสียงครับนี่ แก๊กๆเลย เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไม้ดู เดี๋ยวเราสักครู่ครับจะขุดหน่อยครับ ตัวหน้าใหญ่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง รูไม่ลึกเท่าไหร่ครับแต่มีหลักไม้ครับ มาลุ้นด้วยกันครับปูปูดำ สายน่าสวยครับ ดูนี่ หลักไม้เยอะครับ ยากหน่อย นะครับถ้ามีปูมันจะดังแก๊กๆนี่ครับเนี่ย ครับครับเดี๋ยวใส่ถุงมือกัน ป้องกันคีบครับ ใส่สองชั้นเลยครับ รอรับชมครับ ตัวหน้าใหญ่ครับ โตเลยครับ เต็มรูเลยครับตัว ใหญ่มากครับ ออกไปแล้วครับค่อยๆออกครับ ตัวโตครับ นี่ครับปูครับ ไซส์สวยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ใหญ่มาก